ปลาร้าหอมแดงกระเทียมพริกแห้งไข่ไก่แผงละ100
แม่ไม่เห็น
บาทครับสนจิตสนใจยกมือดักกวักมือ
กี่โมงแล้วนี่ โอ้จะ6 โมงแล้วต้น
5 โมง
หลังฝนตกบรรยากาศดีเนาะ
อีก5 นาที6 โมง
ทางนี้เขาเพิ่งเริ่มไถเองเนาะบางที่มันข้าวงอกแล้วไหม นี่ไงข้ามคลองมาฝั่งนี้ฝั่งนี้งอกแล้ว อันนี้เขาหว่านตั้งแต่เดือนไหนให้เธอ
น่าจะ เดือนที่แล้ว
เพิ่งเข้าหน้าฝนฝั่งนี้ข้าวงอกแล้ว บรรยากาศด้วยบ้านนอกเฮาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีคักหลาย บรรยากาศหลังฝนตก อันนี้เฮากับพากันมาเล่ขายของคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง ยามมื้อคืนเฮากะเฮ็ดงาน บัดนี้ยามมื้อเว็นเฮากะสิมาเล่ขายของเด้อจ้า
ได้เลยนะครับ หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
โอ้บรรยากาศบักอย่างดีเลย
ปลาร้าหอมแดงกระเทียมพริกแห้งไข่ไก่แผงละ 100 บาทครับ
นี่ค่ะมื้อนี้แม่อันดากะสิเก็บบรรยากาศแถวบ้านนอกเฮามาฝากพี่น้องเนาะจ้า
สนจิตสนใจยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
ตอนนี้ก็6 โมงแลงพอดีแล้วค่ะพี่น้อง
หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
บรรยากาศตอนที่ว่าแม่อันดาถ่ายอยู่ตอนนี้แม่อันดาก็อยู่บ้านสกวน
ปลาร้าหอมแดงกระเทียมพริกแห้งไข่ไก่แผงละ 100 บาทครับสนจิตสนใจยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
อันนี้ตำบลอะไรนะหมอ ตำบลทมเหรอ บ้านพ่ออันดาบอกว่าตำบลทมว่าซั่น
หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
บ้านสกลตำบลทม อำเภอปราสาทแล้วไม่ใช่อำเภอเฉนียงบ่ตรงนี้
ปลาร้าหอมแดงกระเทียม
อำเภอปราสาท
บอก
พริกแห้งไข่ไก่แผงละ100
เอายังไม่ขึ้นเขตเมืองเหรอตรงเนี้ย
บาทครับ
อยู่ในเขตปราสาท
สนจิตสนใจยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับหอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
บอก อยู่เขตปราสาทอยู่เพิ่นวะ ถ่ายแบบเร็วๆเลยค่ะพี่น้อง ฝนหัวตาหยุดตกเมื่อกี้นี่ล่ะ
ปลาร้าหอมแดงกระเทียมพริกแห้งไข่ไก่แผงละ 100 บาทครับ
นี่ มองนี่กะ กำลังไถเนาะจ้า
สนจิตสนใจยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับหอมแดงกระเทียมพริกแห้ง ปลาร้าหอมแดงกระเทียมพริกแห้งไข่ไก่แผงละ 100 บาทครับสนจิตสนใจยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
โอ้ยยายหวานข้าว นี่มาขายของมาหาเงินกะมีคอนเทนต์มาฝากพี่ฝากน้องอยู่ได้ล่ะ
หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
ช่วงนี้ก็หาเงินไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง
ปลาร้าหอมแดงกระเทียมพริกแห้งไข่ไก่แผงละ 100 บาทครับ
หาเงินไปก่อนปีนี้รู้สึกว่าช็อตคักหลายเบิดน้ำรถหลาย
สนจิตสนใจยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับหอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
มื้อนี้เขามารถคันเก่าเด้ค่ะพี่น้อง คันเก่ามันมีหลังคาเนาะบัดนี้เข้าหน้าฝนแล้ว
ปลาร้าหอมแดงกระเทียมพริกแห้งไข่ไก่แผงละ 100 บาทครับ
ของหลังรถเฮามันก็สิถูกฝน จักว่าไข่จักว่าหอมกระเทียม แม่อันดาก็เลยคุยกันว่าเอารถคันเก่ามาใส่ซะเพราะว่าคันเก่านี่อัน
สนจิตสนใจยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
หยักใหญ่เริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง
หอมแดงกระเทียมพริกแห้ ง
คันใหม่ก็จอดไว้เรือน
ปลาร้าหอมแดงกระเทียมพริกแห้งไข่ไก่แผงละ 100 บาทครับ
ใส่สลับสับเปลี่ยนกันไปคันเก่ามันบ่มีหลังคาเนาะจ้ะ
สนจิตสนใจยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
คันใหม่มันบ่มีหลังคาคันเก่ามันมีหลังคา มันก็มีดีมีเสียของมันนั่นล่ะค่ะพี่น้อง
หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง ปลาร้าหอมแดงกระเทียมพริกแห้งไข่ไก่แผงละ 100บาทครับ
นี่ อันนี้เป็น ในหมู่บ้านแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง
สนจิตสนใจยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
อันนี้บรรยากาศในหมู่บ้านของบ้านสกวน ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องบรรยากาศยามแลง
หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
อุ้ย บักม่วงดกดก
ปลาร้าหอมแดงกระเทียมพริกแห้งไข่ไก่แผงละ100 บาทครับ สนจิตสนใจยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
เป็นเงียบเหงาขนาดเลย บรรยากาศดีหลาย
ปลาร้าหอมแดงกระเทียมพริกแห้งไข่ไก่แผงละ100 บาทครับ สนจิตสนใจยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
ต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวชอุ่มเลยเด้อจ้ะพี่น้องฝนมันตกมาได้หลายเทื่อล่ะ
หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
ตกได้หลายรอบแล้ว
ปลาร้าหอมแดงกระเทียมพริกแห้งไข่ไก่แผงละ 100 บาทครับ
เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปในมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า
สนจิตสนใจยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ
หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ปลาร้าหอมแดงกระ